สวัสดีคุณผู้ชมครับที่เคารพรักทุกท่านครับที่กำลังติดตาม รับชมช่อง YouTube ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์นะครับ ผมอยู่ที่ คุ้มโคกลันนะครับตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ผมมาอยู่ที่สถานที่ เกษตรชุมชนพัฒนาชุมชนนะฮะโรงสีชุมชน บ้านโคกลันครับ ผมมา ชมวิถีชีวิตนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นจากชุมชนนำสู่ คุณผู้ชมที่กำลังชมช่อง YouTube อยู่ในขณะนี้ทุกท่าน เพื่อได้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละชุมชน เรื่องเล่าชาวบ้านรวมไปถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละชุมชนมานำเสนอคุณผู้ชมทาง ช่อง YouTube แห่งนี้และแน่นอนขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด Subscribe กดให้กำลังแรงใจช่องดีเจหนุ่มด้วยตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ กว่าท่านขอบคุณมากมายครับแล้วก็รวมไปถึงตอนนี้มียอดผู้ชมมากกว่า หนึ่งแสน คนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจจากช่องดีเจหนุ่มนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเรื่องราวชุมชนวันนี้ ผมมาอยู่กับเกษตรกรที่หลายท่านรู้จักกันดีใน เกษตรอินทรีย์พัฒนาชุมชนบ้านรังผึ้งฮะและแน่นอนครับคนที่อยู่ข้างหลังผมไม่ใช่ใครครับและนี่คือ คนต้นเรื่องของเราในวันนี้ครับส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรตามติดในคลิปนี้ทั้งคลิปครับกับช่วง เศรษฐกิจพอเพียงครับในช่วงของ เกษตรน่ารู้ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องเครือข่ายทุกท่านครับ วันนี้ได้ได้ได้รับเกียรติจาก ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์นะครับ มาถ่าย คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสีข้าวนะครับของ โรงสีเศรษฐกิจชุมชนครับ อยู่คุ้มโคกกะลันบ้านรังผึ้ง ตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งรายได้ของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ อยากจะหารายได้ในช่วงที่หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ เราก็จะมีโรงสีอีกหนึ่งโรงก็ รายได้ที่ คำโบราณท่านบอกว่า มีโรงสีหนึ่งโรงเท่ากับมีที่ มีที่นาอยู่สิบไร่ ครับ เพราะว่า เราก็จะกินจะใช้อยู่กับโรงสีนี่แหละนะครับหลายท่านก็ ทำโรงสีจนส่งลูกส่ง หลานจบ ปริญญาจบด็อกเตอร์ก็หลายรายนะครับแล้วก็มี รายได้ดีกับ โรงสีนะครับ ผมอยากจะแยกว่า ในข้าวในข้าวเปลือกหนึ่งเมล็ดเนี่ย เราสามารถแยกเป็นแกลบ เป็นรำเป็นปลายข้าว นะครับ สิ่งเหล่านี้มีราคาทั้งนั้นนะครับนอกจากสีเอาข้าวสารอย่างเดียว นะครับ แล้ว แกลบรำข้าวปลายที่เราขายมันก็เป็นรายได้นะครับยิ่งทุกวันนี้ ปลายข้าวโลละสิบบาท รำอ่อนก็โลละสิบบาทเหมือนกันนะครับรำหยาบก็ โลละห้าบาท แกลบ แกลบก็มีราคานะครับแกลบกิโลละบาท นะครับ แต่ผมไม่ได้ชั่งไม่ได้ชั่งกิโลนะครับเราจะ ใช้เป็น กระสอบปุ๋ยนะครับกระสอบละห้าบาทมากรอกเอาเองนะครับ แต่ถ้าให้กรอกให้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับเพราะว่าเรา ไม่ไม่เก่งถึงขนาดต้องกรอกรอท่านนะครับ แต่ก็ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอแกลบนะครับ เป็นความต้องการของชุมชนเป็นความต้องการของ หมู่บ้านนะครับ ก็มีในคุ้มกลางนะครับเขามาเอาแกลบไปทำ เป็นเชื้อฟืนในการเผาเตานะครับเพราะว่าแกมี แกมีโรงเตาอยู่แล้วก็มาเอาแกลบไปเผานะครับเผาเตา แล้วจาก ก็กลายเป็นแกลบดำ แกลบดำเหล่านั้นก็ ขายต่อได้อีกนะครับเพราะว่ามี เครือข่ายที่เขาอยากได้ไปเพาะต้นไม้ไปเพาะกล้านะครับ อันนี้เริ่มจาก เริ่มจากข้าวหนึ่งเมล็ดนะครับ แยกให้ท่านเห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับฉะนั้น มีหลายท่านบ่นเหนื่อยหลายท่านบ่นท้อนะครับผมว่าอย่าเพิ่งนะครับท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ เรา พักพักให้มีแรงแล้วก็ค่อยเดินต่อนะครับ จงมีความสุขกับชีวิตนะครับใช้ชีวิตให้สนุกนะครับเพราะว่าชีวิตเป็นของเรานะครับเลือกที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ทำเกษตรกรทำนาปลูกข้าวปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ทำให้สนุกนะครับมีความสุขกับ การใช้ชีวิตมีความสุขกับ หน้าที่การงาน นะครับ หลังจากนี้ก็จะพาท่านไปดูการสีข้าวนะครับการ ขัดเมล็ดข้าวการคัดแยกข้าวที่หนึ่งข้าวที่สอง นะครับโรงสีเราค่อนข้างจะครบกระบวนการนะครับ เชิญครับ
ผมก็เชิญมาดูส่วนประกอบของโรงสีนะครับลำดับแรกเลย ก็จะมี
มอเตอร์ มอเตอร์กำลังนะครับอันนี้มอเตอร์กำลัง มอเตอร์กำลังเสร็จอันนี้ก็ เขาเรียกหินขัดขาวครับผม หินขัดขาวนะครับแล้วก็ฝั่งโน้น อันนี้หินขัดขาวอันนี้อันนี้ก็จะเป็น หัวกระเทาะนะครับหัวกระเทาะข้าวกล้อง ครับ ฝั่งทึบๆตรงนั้นก็เขาเรียกตู้ไซโล ตู้พักข้าว ก่อนที่จะขึ้นมาหัวกระเทาะนะครับลงมาหัวกระเทาะเสร็จก็ ร่อนมาที่ ตะแกรงโยกนะครับลงมาที่ตะแกรงโยก อันนี้เขาเรียกตะแกรงโยก ตะแกรงโยกอันนี้ใช้ตะแกรงโยกเป็นเจ็ดช่อง นี่อยู่ข้างล่าง บางคนเขาก็แยกไป เอกเทศนะครับแล้วก็ปล่อยข้าวลงมาครับ พอเสร็จจากตะแกรงโยก ก็มาลงที่นี่ ลงช่องนี้ แล้วข้าวก็จะขึ้นไปที่ตู้ขัดขาวตู้ขัดขาวแล้วก็จะลงมาช่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นข้าวสารออกมานะครับอันนี้ยังข้าวสารที่ออกมาก็ ยังไม่สวยเท่าที่ควรนะครับ ถ้าอยากได้ข้าวสวยข้าวคัดเมล็ดก็ จะมาที่ท่อนี้นะครับมาท่อนี้แล้วก็ปิด ไปผ่านอันนี้เขาเรียกตะแกรงกลม ตะแกรงขัดข้าวสวยนะครับแล้วก็มาลงอันนี้กระบวนการสุดท้ายจะลงที่นี่ นะครับ แล้วก็เสร็จกระบวนการ ในการสีข้าวนะครับอย่างที่เรียนตอนต้นว่าข้าวหนึ่งเมล็ด มีอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ก็คือเตรียมขั้นตอนเตรียมขั้นตอนที่จะสีข้าวนะครับ ส่วน โรงแกลบก็อยู่ข้างหลังตรงนู้นนะครับ ก็ ต่อไปก็จะ เดินเครื่อง ครับผม อันนี้ตู้ กล่องไฟนะครับกล่องไฟอันนี้ อันนี้เดินเครื่อง กล่องนี้ก็ตะแกรงโยกกล่องนี้ก็ตะแกรงกลมนะครับ สวิตช์อันนี้ฟิตไฟแสงสว่างครับผม ต่อไปก็เดินเครื่อง ครับผมก็ เสร็จสิ้นกระบวนความนะครับในการ สีข้าวนะครับ อย่างที่ผมเรียนตอนแรกนะครับว่าในข้าวหนึ่งเมล็ด เราแยกได้กี่ส่วนนะครับ และถ้าข้าวเป็นกิโลข้าวเป็นตันนะครับ มันก็เป็นรายได้ของชุมชน เป็นรายได้ของเครือข่ายของครอบครัวนะครับ ก็สุดท้ายนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกด subscribe ให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์แล้วก็กับผม วิโรจน์ พวงประโคนนะครับ ประธานเครือข่ายเกษตรอินทรีย์บ้านรังผึ้งนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ